JackieJackrin ค่ะจัดงานแถลงข่าวเปิดค่าย OTH Entertainment ที่เจ้าตัวนั่งเก้าอี้ CEO อย่างเป็นทางการท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติในแวดวงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานเบื้องหลัง วงการแฟชั่น สื่อมวลชน รวมถึงเพื่อนศิลปินที่มาร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมายค่ะ งานนี้เรียกได้ว่าเป็นก้าวสำคัญของแจ็คกี้จักรินเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวในฐานะ CEO วัย ยี่สิบสาม ปี ได้พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในระยะเวลา หนึ่ง เดือน เจ็ด วันที่ผ่านมา ของการเปิดตัวค่ายและสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่อัดแน่นไปด้วยความตั้งใจและโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ใหม่ ที่มาพร้อมความมุ่งมั่นได้แก่ Jackie on the We Rock on the Walks on the Stage on the Mic on the Process on the Way ยังยังไม่หมดค่ะ ยังได้มีการเปิดตัว Akin Connect บริษัทรับทำ Branding and Product ต่างๆ ปิดท้ายด้วย Harmony Heaven โปรเจกต์ที่รวบรวมคนดนตรี นักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์มาอยู่ใน community เพื่อสร้างผลงานดีๆ ร่วมกันค่ะ และเซอร์ไพรส์ที่สุด เมื่อเจ้าตัวปล่อยเพลงเดี่ยวครั้งแรกในชีวิต อี พี หนึ่ง Who I Found สี่ เพลง สี่ สไตล์ ซึ่ง produce โดยทีม Harmony Heaven แฟนๆ สามารถฟังกันได้แล้วทุก Music Streaming ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ และเตรียมพบกับมิวสิกวิดีโอเพลงแรกที่กำลังจะตามมาเร็วๆนี้ เรียกได้ว่านับจากวันนี้ไป เจอกับแจ็คกี้และ OTH Entertainment ทั้งปีไม่มีเหงาแน่นอนค่ะ และทุกคนสามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวได้ที่โซเชียลมีเดียของ OTH ทุกช่องทางค่ะ